สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่มีบัญชี Facebook และใช้งาน Facebook เป็นประจำอยู่แล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่แนะนำให้เพื่อนๆทำก็คือ ให้เปิดการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น ในบัญชี Facebook ของเราด้วย เพื่อช่วยเพิ่มความปลอดภัย ป้องกันการถูกแฮ็กบัญชีจากกลุ่มคนที่ไม่หวังดี วิธีการเปิดการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น ให้เพื่อนๆเปิดแอป Facebook บนมือถือ แตะไปที่รูปโปรไฟล์ที่อยู่มุมขวาบน เลือกเมนูการตั้งค่า จากนั้นเลือกเมนูการรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบ ตรงหมวดหมู่การรักษาความปลอดภัย ให้เลือกใช้การยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น แตะดำเนินการต่อ จากนั้นเลือกวิธีการรักษาความปลอดภัย โดยจะมีอยู่ 3 ตัวเลือก ตัวเลือกแรกเป็นการยืนยันตัวตนโดยใช้แอป Google Authenticator หรือ Duo Mobile วิธีที่ 2 ยืนยันตัวตนผ่านข้อความ SMS และวิธีที่ 3 ยืนยันผ่านคีย์รักษาความปลอดภัย ในคลิปตัวอย่างนี้ผมจะเลือกเป็นข้อความ SMS แตะเลือกแล้วแตะดำเนินการต่อ กรอกเบอร์มือถือที่เราต้องการรับรหัสยืนยัน แตะยืนยัน ระบบจะให้เราป้อนรหัสผ่านบัญชี Facebook ให้เราป้อนรหัสผ่านให้เรียบร้อย เสร็จแล้วแตะดำเนินการต่อ จะมีรหัสยืนยันเป็นเลข 6 หลักส่งมาทาง SMS เมื่อเราได้รับรหัสแล้วให้นำมากรอกใส่ในช่อง แล้วแตะดำเนินการต่อ เสร็จเรียบร้อย ระบบจะขึ้นข้อความเปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นแล้ว และมีการอธิบายด้วยว่า เราจะส่งรหัสยืนยันไปยังหมายเลขนี้ หากเราสังเกตเห็นว่ามีการพยายามเข้าสู่ระบบจากอุปกรณ์หรือเบราว์เซอร์ที่ไม่รู้จัก เพื่อเป็นการป้องกันความปลอดภัยสำหรับเพื่อนๆที่มีบัญชี Facebook และยังไม่เปิดการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น แนะนำให้เพื่อนๆทำด้วยนะครับ เพื่อป้องกันบัญชีถูกแฮ็กจากกลุ่มคนที่ไม่หวังดี เพื่อเพิ่มเกราะความปลอดภัยให้กับบัญชี Facebook ของเราสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ